สวัสดีครับคุณผู้ชมครับจูวิชั่นนำคุณผู้ชมมาที่สนามริโอสเตเดียมนะครับ กรมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับ วันนี้เป็นเกมคู่สำคัญนะครับ BG ปทุมธานีครับ พบกับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นเกมที่น่าสนใจครับเกมหนึ่ง วันนี้อันเดรส ตูเญซก็ได้เจอกับทีมเก่าด้วยครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ครับเริ่มเกมครับที่โรเซเดียมครับทางฝั่งทีมเยือนครับบุรีรัมย์ เขี่ยก่อนนะครับ จากซ้ายไปขวาครับทางฝั่งบุรีรัมย์ขึ้นมา สุภโชค ล็อกไปเองครับสุภโชคฉายทะลุช่องสวยมากอิกาโซ เปิดเข้ามาเชฟวิชไม่ถึงครับโอ้โหยังคว้าไว้ได้ครับจัดชัย โอ้ก็ชุด ครับหยอดเข้ามาสุมัญญาแล้วนี้ได้โขกเน้นๆโอ้โหข้ามคาน โอ้โอกาสทองครับครับลูกเตะมุม เลนสั้นครับโตติสารัตคืนกลับมาโตติ เลือกไหลกลับเข้ามาด้านในครับแล้วสารัตยิงยัดลูกนี้ปัดไปก่อนครับโอ้โหแม่ศิวรักษ์ย้อนกลับมาใหม่ Tunez ยังเคลียร์ได้ กลับมาทีครับสุมัญญา มาที่สารัตทะลุมาครับ Tunez ได้จับแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้โขกทิ้งไปก่อนครับทางบุรีรัมย์สุภชัย ยิงสวนอีกทีหนึ่งก็ตรงตัวพอดีครับโอ้โห ศิวรักษ์เจอชุดนี้แม่ แต่เล่นเร็วครับบีจีเอาครับขึ้นมาต่อ สันติภาพลองกดดูลูกนี้ปัดข้ามคานโอ้โห ยิงแม่นจริงๆครับ โอ้ได้ลุ้นเลยครับสันติภาพ
วันนี้ที่เจอ โอ้ลูกยิงไกลมาแต่ละลูกนี่อันตรายทั้งนั้นเลยนะครับ
หยอดเข้ามาตติแล้วโขกด้วยข้ามคานโอ้โห หาพื้นที่จนเจอครับ จักรพันธ์วางยาวๆนะครับโอ้แม่นด้วยแล้วมงตั้งเข้ามาเชฟวิทไม่ถึงครับโอ้โห เล่นกันจังหวะเดียวสวยนะครับเนี่ยแต่ว่าอีกนิดหน่อยครับ เกลิช มาให้เชฟวิช ดีดเข้ามาลูกนี้ แล้วเกมครึ่งแรกครับที่โรเซเดียมก็จบลงแล้วนะครับบีจีปทุมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมออยู่0-0ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับแล้วกลับมาชมกันใหม่
เพิ่มนะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกมก็มีเปลี่ยนในเรื่องอาการบาดเจ็บของอีฟานฟาดี้ออกไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้ชาตรีฉิมทะเลลงมายืนเป็นเซนเตอร์แทน
ก็เหลือโควต้ากันฝั่งละ2นะครับในเรื่องการเปลี่ยน สุบัญญาทะลุมาบอลฉลับออกมาทางธิติพันธ์ครับธิติพันธ์ ทางขวาเปิดบอลโค้งๆเข้าไปแล้วจิ้มตรงนี้โอ้โหทุบทิ้งมาได้ครับศิวรักษ์ โอ้โหตรงนี้
เข้าไปในกรอบเขตโทษโดนอะไรเข้าไป
โอ้โห
โอ้จังหวะ
โรติปั่นมาครับบอลไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับ <laughs> อย่างดักเอาบอลลอยข้ามมาแล้วก็ได้โคกทีหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้1-0ครับ โอ้โหตรงนี้ถือว่าอันนี้ตูเญซครับโอ้โห
โอ้ ลอยผงาดขึ้นมาคนเดียวแต่ลูกนี้ไปดูรายละเอียดเนี่ยทำงานเป็นทีมนะครับดู2คนที่อยู่ตรงเสาแรกของ BG นี่ <laughs> ล้วนเล่นฉลาดนะครับ โอ้ชาตรีครับ ไปยืนค้ำกับธิติพันธ์อยู่ตรงนั้นน่ะทำให้ พื้นที่ของสุรักษ์ออกมา ไกลจากนั้นไม่ได้แล้วนะครับอินเกอร์โซก็เอาไม่อยู่นะครับพยายามดันออกไปนะครับ
เราไม่ฟาวด้วยนะครับยืนกันเฉยๆครับแขนขาที่เก็บเนียนเลยนะครับ
ใช่ครับ
สุพนัทออกมาครับสุภโชค เปิดคัดยัดเข้าในมาครับจับได้แล้วไหลทะลุมาสุพนัทหลุดเลยสุพนัทปั่นลูกนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันครับแต่มีธงล้ำหน้า มีธงล้ำหน้าขึ้นมาครับ โอ้ ชัดเจนครับ
ล้ำชัดมากครับชัดมาก ชัดมาก
ครับพลิกไปได้เชวิตให้สุพนัทจะเลาะเองบอลทะลักมาครับแล้วหยอดเข้ามาสุพนัทแตะลูกนี้แล้วก็โอ้โหขวาติดมือเลยครับแม่จัดชัย
ตรงกลางนะครับแต่ไปชนซะก่อน
ก็ตัดเข้ามาเชโบวิชหลุดแล้วสุพนัทแล้วตรงนี้โอ้โหมาคว้าได้ครับ แม่ชัยกลางตัวมาเลยครับนี่ยอด ขันยุกปั่นโอ้โห ปั่นมันเชิดข้ามคานไปครับ ครับได้ครั้งคันยุก แตะขึ้นมาครับ วัฒนากรโอ้โหสีโรดใหญ่กว่าเยอะ ยาวไปหน่อยครับยังได้อยู่บอลมาที่โตติออกมาครับสีโรดไปแล้วครับทางขวา ข้างหน้ามีสุรชาติด้วยสีโรดโอ้โหลูกนี้หยอดหรือเปล่าโอ้โหปัดข้ามคานว่าลูกนี้ปริ้นกลายเป็นดีครับเกือบจะเสียบคาน สีโรดครับเก็บบอลได้ดีดมาสวยเลยครับสุรชาติท่าน สุรชาติลุยขึ้นมาสุรชาติ ให้มาโตติ แต่ก็ทำทางเองโตติลองยิงดูโอ้โหปัดข้ามคานได้ครับ ยังไม่เหม่อครับศิวรักษ์ หักบ่า ไปเองคันยุบแล้วลองยิงโอ้โห เหินไปเยอะครับไม่ได้ลุ้นเลยแล้วเนี่ยครับโอกาสของบุรีรัมย์จักรพันธ์เปิดเข้ามาลูกนี้ยังเคลียร์ได้ครับโอ้โหตูเญซ สุรชาติบอมไปเลยครับ ยังเคลียร์มาได้สหรัฐแล้วจบเกมครับว่าที่โรเซเดียมครับบีจีปทุมจะทำได้ครับเฉือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป1-0
ถึงจะมีแค่ประตูเดียวเนี่ยแต่เกมลุ้นกันสนุกจนถึงช่วงท้ายจริงๆนะครับ